สวัสดีครับพบกับผมไผ่สีทอง วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมางมหอยเชอรี่ครับ ก็ตอนนี้น้ำขึ้นครับเนี่ยดูสภาพแม่น้ำตอนนี้น้ำกำลังมามาก นี่ใครจะเอาไปลาบไปอะไรก็ได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะมีตัว ตามผมมาเลยครับ พี่น้อย กระแปงมาให้หน่อยแปง นี่ครับ เอาไปลาบเอาไปย่างทำน้ำจิ้มอะไรได้อยู่ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็ นี่สังเกตไข่มันจะอยู่อย่างนี้ ไข่มันน่าจะอยู่ใต้ไข่ครับ ตอนนี้บางที่ก็เริ่มหายากมากแล้ว นี่ครับโอ้โห เยอะจริงๆ อุ้ยน้ำ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับโอ้ อะไรดอดหลัง กุ้งเหรอ เนี่ยครับ บางทีมันอยู่ ในผักตบก็มี นี่ โอ้ นี่ครับ นี่คืออาหารโปรดของมันเลยนี่ครับ นี่ครับนี่ครับมันอยู่ในผักตบก็มีนะครับ โอ้โห หอยขม นี่ ครับ โอ้โห ดีครับ โอ้โห
เมื่อกี้ไม่เดินว่าสงสัยไอ้ ปลาไอ้ตรงนี้มันชอบอยู่ตะข่ายวะ
อุ๊ย โอ้ยน้ำเยอะ นี่
ปลากระโหที่มือเด้ เบ็ดอยู่ฝั่งนู้นเด้พี่ไผ่
เออ
ระวังปลาลากลงไปในน้ำเด้
โอเค ปลาไม่ได้ก็มางมหอยนี่ โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมเยอะ โอ้ ตอนนี้ครับนี่ โอ้โหทำน้ำจิ้มนะครับ ต้องทำน้ำจิ้ม มาดูกันต่อเลย นี่มีแต่ตัวไม่ใหญ่ นี่ โอ้ โห นี่ นี่ <coughs> นี่งมแป๊บเดียวนะครับเนี่ย โอเคครับ นี่ครับแป๊บเดียว เอา ก็เอาแค่พอกินนะครับวันนี้ ก็ยังไงชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไผ่สีทองครับบ๊ายบาย